อ่ะเดี๋ยวเราจะตำส้มตำกันนะคะ ส้มตำมะละกอส้มตำสับสับยำยำตำให้อร่อย ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อย เอาปลาร้าตัวน้อย มาใส่ส้มตำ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 อ่ะชิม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 ส้มตำชิ
อุ้ย
เป็นยังไงคะ ไม่เป็ด ไม่เป็ดแล้ว เป็นยังไงคะ อร่อยไหม
เค็ม
เค็ม เค็มเราต้องเติมอะไรเข้าไปอีกจะได้ไม่เค็ม เอ๊ะ เราใส่มะนาวหรือยัง ยังไม่ได้ใส่อาเบอร์บีบมะนาวก่อนบีบมะนาว หั่นมะนาวก่อนหั่นมะนาวอ่ะหั่นมะนาวเอามะนาวบีบลงไปนิดเดียวนิดเดียวบีบนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวเปรี้ยว เดี๋ยวเรายังไม่ได้ตำอีกรอบเลยอ้าวตำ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 อ้าวตำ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 อ่ะชิมรอบที่สองมาชิมรอบที่สอง
อุ้ยไม่เค็ม
เป็นยังไงคะไม่เค็มแล้ว เผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ด <laughs> ไม่เผ็ดอะไรอีกคะ หวานไหม หวาน